เรื่องของราชวงศ์อังกฤษนะครับเกิดความขัดแย้งกันมายาวนานนะครับซึ่งคราวนี้เรื่องการถอดพระยศเจ้าชายแฮร์รี่นะครับและก็ภริยาเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นการทำโพลในการแสดงความคิดเห็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศความวุ่นวายของราชวงศ์ของอังกฤษนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ Happy New Year ฮะปรากฏว่ารัสเซีย ยิงขีปนาวุธแบบรัวๆถล่มยูเครนส่งโดรนถล่ม ในวันปีใหม่นะครับเคียฟ ยิงสกัดได้ทั้งหมด 45 ลำ ประชาชนชาวยูเครนส่งเสียงเชียร์จากระเบียงระหว่างที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศพุ่งทำลายขีปนาวุธและโดรน ของรัสเซียบนท้องฟ้าในไม่กี่ชั่วโมงแรกๆของปี 2023 นะครับโดยเศษซากบางส่วนที่ถูกสอยร่วงพบเขียนข้อความ Happy New Year ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับออกมาเย้ยอาวุธเหล่านั้นจะไม่ช่วยอะไรมอสโก เพราะความยืนหยัดเป็นหนึ่งเป็นเดียวของชาวยูเครน ในขณะที่ฟิลิปปินส์ซออลหม่าน นะครับเกิดไฟดับต้องระงับเที่ยวบินปิดน่านฟ้าในวันปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ต้องระงับเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกกรุงมะนิลาในวันปีใหม่สืบเนื่องมาจากเหตุขัดข้องของศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศซึ่งมีอุปสรรคขัดขวางสายการบินต่างๆที่มีจุดหมายปลายทางอื่นๆจากนั้นใช้น่านฟ้าของประเทศแห่งนี้เช่นกัน นะครับในขณะที่เพื่อความอยู่รอดฮะ สหภาพยุโรปและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตยุตะวันตกหนุนยูเครนสู้รบระยะยาวนะครับหลังรัสเซียไม่ส่งสัญญาณที่จะรามือ บรรดาชาติตะวันตกต้องเตรียมพร้อมมอบ แรงสนับสนุนยูเครนในระยะยาวหลังรัสเซียไม่ส่งสัญญาณแห่งการรามือ จากเสียงเรียกของสเตลเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ฮะ ในขณะที่ สำนักข่าว CNN ก็สับสนหนักเลยทีเดียวฮะรายงานไต้หวันจะฉลองปีใหม่นะครับแต่พาดหัวเป็นไทยแลนด์ ไต้หวันนิวส์นะครับสื่อมวลชนของไทเปตีข่าวสำนักข่าว CNN สื่อมวลชนชื่อดังของอังกฤษก่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์และถากถางในวงกว้างนะครับหลังทำพลาดครั้งใหญ่ ระหว่างรายงานข่าวการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แสดงถึงความสับสนระหว่างไต้หวันกับประเทศไทย CNN ก็ผิดพลาดได้ ในขณะที่หญิงสาวอ้างถูกพ่อแม่ บังคับให้มีการเลิกลา ปรากฏว่าเหตุเพราะตัวเตี้ยจนเกินไป มี ร้อยเหตุผลที่คู่รักคู่หนึ่งจำเป็นจะต้องแยกทางกันแต่พบเห็นไม่ค่อยบ่อยครั้งนักที่จะเกี่ยวข้องกับส่วนสูงของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งไม่เปิดเผยว่าเป็นคนชาติใด คร่ำครวญบนสื่อสังคมออนไลน์ว่าเธอถูกพ่อแม่ฝ่ายชายบังคับเลิกลากับแฟนหนุ่มด้วยเหตุผลนั้นเตี้ยเกินไป เรื่องราวที่โหมกระพือประเด็นถกเถียงในวงกว้าง เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ลด ต้นเหตุ สุดๆนะครับปรากฏว่าอีลอน มัสก์นะครับเลิกจ้างแม่บ้าน Twitter นะครับพนักงานเข้าส้วมต้องพกทิชชู่มาเอง สื่อต่างประเทศรายงานว่าอีลอน มัสก์นะครับยังคงเดินหน้าลดต้นทุนรายจ่ายใน Twitter ล่าสุดถึงขั้นเลิกจ้างแม่บ้าน ทำความสะอาดตึกขณะที่พนักงาน Twitter บางคนต้องเข้าห้องน้ำยังต้องพกทิชชู่มาเอง สื่อนะครับของต่างประเทศรายงานว่าสำนักงานใหญ่ของ Twitter ที่ซานฟรานซิสโกและสาขาที่ซีแอตเทิลนะครับเกิดปัญหาเรื่องความสกปรกและกลิ่นเหม็นในอาคารหลังจากที่มัสพยายามตัดลดค่าใช้จ่ายแทบทุกอย่างนะครับแหล่งข่าวระบุว่าตอนนี้สำนักงานใหญ่ Twitter ถูกปิดไป4ชั้นเหลือพื้นที่ทำงานแค่2ชั้นซึ่งทำให้พนักงานต้องอยู่กันอย่างแออัดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ฝูงชนก็เกิดการเบียดเสียดกันนะฮะดูพลุปีใหม่ใน ยูกันดาขาดอากาศหายใจ9รายรวมถึงเด็กอายุ10ขวบด้วย ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย9ราย ในนั้นก็รวมถึงเด็ก10ขวบ นะครับระหว่างฝูงชนกรูเข้าไปดูการจุดพลุไฟฉลองปีใหม่ จนเกิดติดแงกในทางเดินแคบๆในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใกล้เมืองหลวงของยูกันดานะครับในขณะที่เป็นชาติแรกของโลกใน โมร็อกโกฮะ ห้ามผู้เดินทางทุกสัญชาติจากจีนเข้าประเทศวันสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาด โมร็อกโกประกาศห้ามผู้เดินทางจากจีนเข้าประเทศไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใดๆก็ตาม นับเป็นชาติแรกที่นำมาตรการแบนผู้เดินทางมาใช้ ท่ามกลางการวิตกกังวลที่แผ่ลามไปทั่วโลกหลังจากจีนปลดล็อกมาตรการโควิด -19 อย่างกระทันหันสำหรับประเทศไทยไม่มีการควบคุมใดๆฮะเพราะโดยส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว ในขณะที่คิมจองอึนสั่งปลดฟ้าผ่านายพลผู้อาวุโสเบอร์ 2 ของเกาหลีเหนือ สื่อเกาหลีเหนือเผยพักจองชอนนะครับผู้บัญชาการทหารอาวุโสสูงสุดของประเทศรองจากผู้นำคิมจองอึนถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วสำนักข่าว KCNA รายงานว่าพัก ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการฝ่ายทหารกลาง ของพรรคแรงงานเกาหลีเหนือและเลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานถูกแทนที่โดยตำแหน่งรียองยิวนะครับระหว่างการประชุมคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคำสั่งปลด พรรคจองชอนมีขึ้นขณะที่ผู้นำสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปรุ่นใหม่ และขยายคลังแสงนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเพื่อรับภัยคุกคามจากสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้โดยให้ถือเป็นแนวทางหลักของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในปี 2023 ในขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ก็มีการเตือนเศรษฐกิจ1ใน3ของโลกจะเผชิญกับสภาวะถดถอยในปี 2023 กรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศเอ่ยเตือนว่าเศรษฐกิจของโลกราว1ใน3จะเข้าสู่สภาวะถดถอยในปี 2023 เศรษฐกิจนะครับที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าพิษเศรษฐกิจปีนี้จะหนักหนาสาหัสกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปและจีนซึ่งเป็น3ตัวจักรใหญ่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกอยู่ในสภาวะการ ชะลอตัว กอเกียวาให้สัมภาษณ์กับรายงาน Face the Nation นะครับของสถานีโทรทัศน์ CBS ว่า เราคาดว่าระบบเศรษฐกิจโลกราว1ใน3จะเข้าสู่สภาวะถดถอยแม้แต่ประเทศที่เศรษฐกิจยังไม่ถดถอยแต่ประชาชนหลายร้อยล้านคนก็รู้สึกเหมือนได้รับผลกระทบ IMF ได้ปรับลดมาตรการคาดการณ์เศรษฐกิจของโลกนะครับในปี 2023 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยพิจารณาจากปัจจัยลบเช่นสงครามในยูเครนอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับเนื่องจากราคากลางขออภัยฮะธนาคารกลางทั่วโลกพยายามที่จะควบคุมราคาสินค้าไม่ให้พุ่งสูงขึ้น ในขณะที่โพลอังกฤษเกือบครึ่งหนึ่งนะครับหนุนให้มีการถอดพระยศเจ้าชายแฮรี่เส้นปมแฉราชวงศ์ผ่าน Netflix ผลโพลล่าสุดคนอังกฤษเกือบครึ่งหนึ่งนะสนับสนุนให้มีการถอดยศนะครับเจ้าชายแฮร์รี่หลังจากที่มีภาพยนตร์นะครับสารคดีชุดแฮร์รี่เมแกนที่ฉายทาง Netflix มีการแฉข้อมูลโจมตีราชวงศ์อังกฤษอย่างหนักนะครับหลังการออกมาแฉการเหยียดเชื้อชาติในราชวงศ์อังกฤษผ่านรายการทอล์กโชว์ของพิธีกรชื่อดัง โอปราห์วินฟรีเมื่อปีที่แล้วล่าสุดดรุก ดัชเชสแห่งซักเซสได้อ้างผ่านสารคดีเรื่องราวชีวิตของทั้งคู่ว่าเคยถูกสมาชิกราชวงศ์พระองค์อื่นๆข่มเหงรังแกอย่างไรซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่กับราชวงศ์อังกฤษนะครับเลวร้ายลงไปอีกเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ประกาศสละฐานันดรและยุติปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกราชวงศ์อังกฤษเมื่อเดือนมีนาคมปี 2020 โดยอ้างว่าถูกคุกคามความเป็นส่วนตัวจากสื่อมวลชนจนทำให้ชีวิตไม่ปลอดภัย และจำเป็นต้องปกป้องครอบครัวด้วยการย้ายไปใช้ชีวิตใหม่ในประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2022 ฮะ เจ้าชายเฮลี่และเมแกนทรงใช้เวลาร่วมกับ สมาชิกราชวงศ์มากขึ้นกว่าช่วง 24 เดือนก่อนหน้านี้โดยเสด็จกลับอังกฤษ 3 ครั้ง และยังได้พาพระธิดาองค์เล็กนะครับลิลิเบธกลับไปเยี่ยมสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ช่วงก่อนจะมีการสวรรคตด้วยทว่าไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเจ้าชายแฮร์รี่กลับแฉผ่าน Netflix นะครับว่าคงเคยขออภัยฮะว่าทรงเคยถูกเจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาตะคอกและตวาดใส่ขณะที่เมแกนก็ตัดพ้อ สมาชิกราชวงศ์ว่าไม่ให้ความเป็นกันเองกับเธอแม้กระทั่งเวลาที่ไม่มีสื่อคอยจับจ้องทั้งคู่อ้างว่า บรรดาพระญาติไม่รับรู้และไม่ใส่ใจความรู้สึกของพวกตน ผลโพลซึ่งมีการเผยแพร่ทาง The Times นะครับพบว่าชาวอังกฤษ 44% เห็นสมควรให้ถอดพระยศเจ้าชายแฮร์รี่ออกเสียขณะที่อีก 32% ตอบว่าไม่เห็นด้วยโพลฉบับนี้ยังพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามชาวอังกฤษวัย 23% มองเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนในแง่ลบมากขึ้นหลังจากที่ได้ดูซีรีส์ Netflix ขณะที่ 7% ตอบว่ารู้สึกดีกว่าเดิมนะครับชาวอังกฤษ 44% บอกว่ารู้สึกเห็นใจเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสแคทเธอรีนขณะที่ 17% เลือกที่จะอยู่ข้างครอบครัวของ ซักเซสนะครับสมาชิกผู้แทนราษฎรอังกฤษจากพรรคอนุรักษ์นิยมป๊อปชีลี่นะครับประกาศเมื่อต้นเดือนปีที่แล้วว่ากำลังเตรียมเสนอร่างกฎหมายมอบอำนาจแก่องคมนตรี ในการถอดบรรดาศักดิ์ดรุกและดัชเชสแห่งซักเซส ของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนสืบเนื่องมาจากทั้งคู่ออกมากล่าวโจมตีสมาชิกราชวงศ์อย่างก้าวร้าว นอกจากนี้จะให้ร้ายครอบครัวและเอาเรื่องส่วนตัวมาขายเพื่อทำเงินแล้วพระองค์ยังโจมตีสถาบันสำคัญสำคัญของประเทศด้วย ซีรีส์กล่าว ทอมควีนผู้เขียนหนังสือนะครับ ฉบับหนึ่งนะครับให้สัมภาษณ์กับ The Times นะครับว่าผมแค่แปลกใจที่สารคดีชุดนี้ไม่ได้ทำให้ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซสดูแย่ลงไปอีกผม เองแทบจะทนดูไม่ไหวมันทำให้คุณเข้าใจเลยว่าพวกเขากำลังหลงทาง และน่าจะประหลาดใจที่พวกเขาเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้จะช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปี 2000 นะครับ 66 นะฮะ 2566 ซึ่งแน่นอนสภาวะเศรษฐกิจกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะฮะมองว่าสภาวะเศรษฐกิจของโลก1ใน3นี่จะเข้าสู่สภาวะถดถอยและเข้าสู่สภาวะที่ตกต่ำนะครับการเข้าสู่สภาวะถดถอยที่เข้าสู่สภาวะตกต่ำหนีไม่พ้นสงครามในยูเครน นะครับที่ปรากฏว่า ทางสหรัฐอเมริกาและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ใช้วิธีการคว่ำบาตรรัสเซียหลังจากเข้าทำการโจมตียูเครนนะครับเมื่อคว่ำบาตรรัสเซียรัสเซียคว่ำบาตรคืนด้วยสงครามพลังงาน จึงเป็นที่มาของอัตราเงินเฟ้อนะครับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นก๊าซที่สูงขึ้นนะครับรวมทั้งค่าไฟฟ้าน้ำประปาที่แพงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่ำแต่ความจริงหลักๆที่มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น เพราะการพิมพ์ธนบัตรนะครับโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน แล้วก็มีการออกพันธบัตรขึ้นมาเพื่อค้ำประกันธนบัตรคือค้ำประกันแบงก์อีกทีหนึ่งก็เลยเป็นที่มาของอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นพออัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น สิ่งที่ตามมานะครับก็เลยทำให้ต้องมีการทำสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามไวรัส สงครามทางการค้าและสงครามอาวุธโอกาสนะครับที่จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปอย่างน้อย1ใน3ตกต่ำลงมีความเป็นไปได้สูงมาก นะครับถ้าสงครามยังไม่จบ ตอนนี้รัสเซียยังคงรุกอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วก็ตามก่อนปีใหม่ก็ถล่ม นะครับปีใหม่เสร็จก็ถล่ม นะครับทำให้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากการเจรจานะครับซึ่งตอนนี้พยายามจะเกิดขึ้นหลังจากที่เฮนรี่ คริสซิงเจอร์กุนซือใหญ่ของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับออกมาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าไม่รีบทำการเจรจาและยุติสงครามในยูเครนมันจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะครับในปี 2566 นี้โอกาสจะเกิดมีความเป็นไปได้สูงนะครับถ้าไม่มีการยุติสงคราม เรื่องของราชวงศ์อังกฤษนะครับเกิดความขัดแย้งกันมายาวนานนะครับซึ่งคราวนี้เรื่องการถอดพระยศเจ้าชายแฮร์รี่นะครับและก็ภริยาเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นการทำโพลในการแสดงความคิดเห็น อย่างไรก็ตามฮะก็อยู่ที่พระเจ้าชาที่3นะฮะว่าทรงจะวินิจฉัยอย่างไร แต่การที่เจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนนะฮะออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต่อราชวงศ์ของอังกฤษนะครับนอกจากจะกระทบกระเทือนต่อราชวงศ์ของอังกฤษแล้วยังกระทบกระเทือนต่อภาพลักษณ์นะฮะของประเทศอังกฤษด้วย อังกฤษที่ผ่านมาเรื่องของราชวงศ์ฮะเป็นที่อื้อฉาวกันมาโดยตลอดนะฮะเพราะว่าใช้หลักเสรีประชาธิปไตยนะครับสามารถดูหมิ่นเหยียดหยามได้ถ้าจะฟ้องร้องก็มีการฟ้องร้องโดยตรง นะครับที่มีการเอาผิดสำหรับราชวงศ์แต่ละพระองค์ซึ่งก็มีคดีฟ้องร้องกันอย่างต่อเนื่องแต่การที่ราชวงศ์มาแฉกันเองเนี่ย ส่งผลทำให้คนที่รัก ในราชวงศ์ของอังกฤษก็แสดงความไม่พอใจถึงขั้นจะเสนอกฎหมายให้มีการถอดพระยศของเจ้าชายแฮร์รี่ แล้วก็เมแกนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวเชิงการบริหารนะจริงๆแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะนิวมีเดียหรือสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลจนเป็นที่มาของการลามปามจากถอดพระยศเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เยี่ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทย พร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระกฤษสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป